เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะและในช่วง ไทยแลนด์เฟิร์ส ในวันนี้ค่ะเราจะไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชรกันค่ะซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการจัดโครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมขึ้นค่ะเพื่อเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนในการที่จะพัฒนาอาชีพของชาวบ้านให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ทั้งนี้ค่ะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการขยายผลการดำเนินการไปสู่โรงเรียนบ้านสุขสำราญตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้โครงการรูปแบบการมีส่วนร่วมเชิงปฏิบัติการเพื่อที่จะสร้างแหล่งอาหารในโรงเรียนบ้านสุขสำราญตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะสำหรับอาหารกลางวันของนักเรียนให้มีความครบวงจรมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียนในช่วงที่จะเปิดภาคเรียนค่ะซึ่งจะมีแนวทางอย่างไรนั้นนะคะเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง ไทยแลนด์เฟิร์ส
จริงแล้วโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนของในหลวงอยู่แล้ว เราต้องทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้ว มีความรู้นักเรียนก็สามารถเอาความรู้ที่ได้รับเนี่ยมาช่วยเหลือผู้ปกครองได้
คุณผู้ชมครับจากโครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมที่จัดขึ้นในพื้นที่ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเราจะเห็นทุกภาคส่วนที่ร่วมกิจกรรมของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชรในครั้งนี้มีเป้าหมายเดียวกันก็คือการพัฒนาชุมชนที่เข้มแข็งโดยเริ่มจากโรงเรียนก่อนนั่นก็คือโรงเรียนบ้านสุขสำราญซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผู้นำมีความเข้มแข็งและอยู่ในพื้นที่ห่างไกลมาก่อนซึ่งประสบปัญหาโรงเรียนมีงบประมาณในการผลิตแหล่งอาหารที่ไม่เพียงพอขณะเดียวกันประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมก็สามารถรับจ้างได้ในระดับที่ไม่มากนักทำให้มีรายได้น้อยซึ่งถ้าหากโรงเรียนมีความพร้อมและได้รับความร่วมมือจากชุมชนก็จะสามารถแบ่งเบาและลดภาระค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะทีเดียวครับ
ตามนี้ได้ หนูก็เลยจะให้เขาหนูจะปลูกผักแล้วก็จะให้ผู้ปกครองนักเรียนกับนักเรียนร่วมกันออกมาช่วยกัน ในการปลูกผัก
เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของ ความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนเนี่ย มันจะเป็นต้นกำเนิดให้กับ ชุมชนในภาพรวมนะครับ เราสร้าง ความรักความสามัคคี ความเข้าอกเข้าใจกันในชุมชนเล็กๆแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยโครงการที่ใหญ่ขึ้นของกรมนเนี่ย ก็จะสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่ได้ผมยกตัวอย่างเช่นผมก็มีแผนในเรื่องของโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เด็กซึ่งวันนี้ก็จะ มาดูที่โรงเรียนเป้าหมายคือโรงเรียนบ้านสุขสำราญ นะครับหมู่ที่ 8ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
ไข่ก็ประมาณ ซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะ
นะครับก็จะเป็นเป้าหมายในการนำโครงการเกษตรอาหารกลางวันนะครับ มาลงโดย อาศัยพื้นฐานความร่วมมือของชุมชนความพร้อมของชุมชนจะต้องพร้อมจะต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือ นะครับ ร่วมกับการสนับสนุนจากส่วนราชการต่างๆนะครับเกษตรอำเภอ ฝ่ายปกครองของอำเภอจะต้องให้การสนับสนุนนะครับ ความร่วมมือของทางผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันต่างๆก็จะร่วมมือแล้วก็จะมีโครงการขึ้นเข้ามา ในกรอบที่ใหญ่ขึ้นครับ
ส่วนนี้ก็อาจจะถ้า ลงไปเรากอรมน ซึ่งมาเป็นส่วนในการช่วย มีเป้าหมายตรงกันตรงที่ท่านต้องการให้เรา มีส่วนร่วมกับชุมชนซึ่งโรงเรียนเรามีอยู่แล้ว ถ้าเราจะร่วมกับชุมชนได้เนี่ยทางกรมนเขาก็จะมีส่วนที่จะมาช่วยเราพอมาช่วยเราแล้วเราก็สามารถเขาเรียกขยาย สิ่งที่เราจะทำได้แต่ถ้าเกิดไม่มีส่วนหน่วยงานต่างๆที่เป้าหมายตรงกับเรามาช่วยเรา เราจะขยายไม่ได้เพราะว่าในอย่างที่บอกแหละในส่วนของ งบประมาณในส่วนของ หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่เพียงพอ เราก็เลยเป้าหมายของโรงเรียนก็คือทำเรื่องอาหารกลางวันแต่ส่วนของกรมนเนี่ยเขาอยากให้ โรงเรียนวัดแล้วก็ชุมชนทำงานร่วมกัน เขาเรียกว่า เหมือนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน เขาก็เลยสนับสนุน ในส่วนต่างๆมาให้เราอย่างเช่นความรู้ เหมือนกับว่า หน่วยงานของกอรมนเนี่ยกับเราเนี่ย เป้าหมายตรงกัน
คุณผู้ชมครับ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เยาวชนนั้น ได้มีการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการลงมือทำกิจกรรม ซึ่งจะเป็นการพัฒนาตนเอง พัฒนาจิตใจด้วยการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ และรู้จักแบ่งปัน รวมทั้งได้รับประทานอาหารที่ครบถ้วนตามหลักโภชนาการ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในครอบครัวของตนเอง เพื่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในครอบครัวครับทำให้รับรู้และซึมซับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรมครับ
ในรายละเอียดของโครงการก็คือจะมี การสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ นะครับงบประมาณให้กับ เป้าหมายนั่นคือ การร่วมมือกันของชุมชน นะครับก็คือบ้าน โรงเรียนและก็วัด อันนี้ก็คือมาจากโครงการใหญ่คือคำว่าบวร นะครับของกรมนนะครับสามหน่วยงานเนี่ยบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยจะร่วมมือกัน ภายใต้การสนับสนุนของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะ เกิดโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ขึ้น รายละเอียดของโครงการก็ ความชัดเจนก็ในเรื่องของการ ร่วมไม้ร่วมมือระหว่างเด็กผู้ปกครองและโรงเรียนนะครับ ชุมชนในเรื่องของการ ผลิต พืช ผักสวนครัวที่โรงเรียนสามารถ ประกอบ เป็นอาหารกลางวันให้เด็กได้ รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงปลา ปลาในกระชังนะครับ การเลี้ยงกบก็จะมี การเลี้ยงไก่เพื่อไก่เนื้อไก่ไข่ก็จะมีมากมาย นะครับ เด็กจะต้อง มีการ พัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้ปกครองจะต้อง ลดรายจ่าย โรงเรียนสามารถนำงบประมาณอื่นๆไปทำด้านอื่นๆ เพื่อการศึกษาได้
คือโครงการนี้มีอยู่แล้ว พอกอรมนมาเนี่ยมันทำให้เราต่อยอดแล้วก็เขาเรียกว่าไงคะ จากที่เราคิดว่ามันจะได้แค่ 10% มันก็จะได้เป็น 50% 60% 80% สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเด็กอะค่ะได้เรียนรู้ไม่ใช่แค่ในโรงเรียน เด็กได้เรียนรู้นอกโรงเรียน ที่จะทำให้เกิด อาหารกลางวันเด็กเกิดขึ้นแล้วก็ ผลิตน้ำดื่มได้เนี่ยค่ะ ซึ่งมันจะทำให้ เขาเรียกว่าไงอะ มันสามารถเกิดผลได้เร็วขึ้นจากที่ผอ.ตั้งเป้าไว้ปี 66ค่ะผอ.จะทำที่นี่ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้แต่ถ้าทางกรมนเนี่ย มาสนับสนุนแบบนี้ มันก็จะทำให้ ย่นระยะเวลาที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้เร็วขึ้น
ในส่วนของโรงเรียนสุขสำราญเนี่ยนะครับเป็นโรงเรียน ทุนของ ในหลวงรัชกาลที่10นะครับในชุมชนเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ผู้ปกครองนะครับที่มาร่วมกันในการจัดทำพวก พืชผักนะครับการทำ ปศุสัตว์นะครับต่างๆเหล่านี้นะครับที่จะทำให้ในโรงเรียนเนี่ยมีเด็กนักเรียนมีเขาเรียกมีโภชนาการด้านอาหารที่ดีนะครับชุมชนเนี่ยก็ได้ดูแลลูกหลานของตัวเองด้วยนะครับของโครงการที่กรมน.มาทำในภาพหลักก็คือ บ้านวัดโรงเรียนนะครับบ้านก็คือชุมชนหมู่บ้านนั่นเองนะครับที่ได้ดูแลลูกหลานของตัวเองโรงเรียนก็ขับเคลื่อนในหน้าที่ของโรงเรียนนะครับในการประสิทธิ์ประสาทความรู้วัดก็ เป็นเรื่องของการ ถ้าในส่วนของโรงเรียนก็คงจะนำในเรื่องของหลักศาสนาหลัก การพึ่งตนเองในพวกนี้มาใช้นะครับเพราะว่าในโรงเรียนเนี้ยเท่าที่ท่านองค์ตรีเคยมา ก็จะเน้นในหลักของการให้ชุมชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมส่วนในการขับเคลื่อนพัฒนาลูกหลานในชุมชนไปด้วยกันครับ
และหากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบความสำเร็จจะนำไปสู่การพัฒนาชุมชนต่อไป อีกทั้งยังขยายผลความรู้ระหว่างเด็กนักเรียนกับชุมชน ด้วยอาชีพของคนในชุมชน ทั้งการเลี้ยงหมูและการเกษตรต่อไป นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมในการผลิตน้ำดื่มให้กับชุมชน ซึ่งจะทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจ ความสามัคคีกลมเกลียวของคนในชุมชน และสามารถแก้ไขปัญหาของชุมชนได้เป็นอย่างดีครับ
เอาไปให้ผู้ปกครองนักเรียน จริง ๆ แล้วโรงเรียนมีถังน้ำให้เด็กกรอกน้ำค่ะ ไปกลับไปบ้าน แต่ด้วยความที่เป็น
โรงผลิตน้ำดื่มอยู่แล้วนะครับก็คงจะต้องในชุมชนเนี่ยมีกลุ่มอาชีพมีกลุ่มต่างๆนะครับก็คงจะมา <coughs> ทำกิจกรรมอยู่ในโรงเรียนเช่น มีการจ้างงานจ้างอะไรโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยแหละครับแล้วก็นำน้ำที่ได้จากโรงเรียนเนี่ยก็ไปจัดจำหน่ายในชุมชนบ้างนะครับแล้วก็ถ้ามีปริมาณมากเพียงพอเนี่ยในส่วนของอำเภอเองเนี่ยก็จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับน้ำดื่มที่นี่ก็ มีอย.มีอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะเป็นช่องทางที่ดีนะครับเป็นโครงการที่ดีนะครับที่จะทำให้ ในชุมชนเนี่ยมีการ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เพิ่มขึ้นครับ
กรมนเนี่ย มา ช่วยสนับสนุนตรงนี้ มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้นักเรียน เขาได้มีความรู้ แล้วเขาสามารถเอาไป กับ ผู้ปกครองเขาได้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เราอยากให้เด็กรักหมู่บ้าน แล้วก็อยากให้หมู่บ้านรักโรงเรียน คืออย่างน้อย เด็กกลุ่มนี้กับ ชาวบ้านชุดนี้ ก็ได้มีปฏิสัมพันธ์กัน เราคิดว่านักเรียนต้องมี วิชาชีพ ที่ ทำเป็นนะคะ อย่างเช่นเลี้ยงหมูได้แล้ว แล้วก็เขาก็สามารถ มีรายได้ตรงนี้ได้
ถ้าจากหน่วยงานก็น่าจะเป็นผลดีของเกษตรของ ชาวเกษตรกรนะครับอยู่ในภายในหมู่บ้านนะครับที่ว่าทางมีหน่วยงานมาแนะนำอะไรอย่างนี้ก็น่าจะคุณภาพในการ ทำเกษตรก็น่าจะดีขึ้น ก็น่าจะทำให้ชุมชนหรือ ผู้ที่อยู่ในชุมชนมีรายได้ที่ ดีขึ้นมานะครับเป็นการลด รายจ่ายเพิ่มรายได้ภายในชุมชนนะครับ
ถ้าเราต้องการความยั่งยืนเรื่องนี้ต้องถอด
ในโอกาสที่เราได้ทำโครงการนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
เราใช้คำว่า
บางอย่างบางประเด็นเนี่ย สมมติว่าลูกๆหลานๆเข้าไปได้เห็นอะไรมา แล้วเขาได้ปฏิบัติในโรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะนำไปพูดกับพ่อแม่เขา ว่าเฮ้ยโรงเรียนมีการทำปุ๋ยชีวภาพนะ มีการทำปุ๋ยหมักนะ มีการทำ ชีวภัณฑ์ ในการทำเอาไปป้องกันกำจัดในการอารักขาพืช คำพูดของเด็กเนี่ยมันน่าจะทำให้ผู้ใหญ่ซึ่ง มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีวิถีเดิมๆ เขาอาจจะเก็บไปคิดและอาจจะนำไปสู่การพัฒนาอาชีพเขาได้ อันนี้มีความเชื่อมั่นว่าการทำงานหลายภาคส่วน หลายมุมมอง เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
สร้างอีกถ้าสร้างมันก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาวัตถุดิบ ของในหมู่บ้านนั่นแหละ ของเราก็ได้หมู่8ค่ะที่เขามีการเลี้ยงหมูอยู่ก็คือเราก็จะไป
คุณผู้ชมครับจากองค์ความรู้และทักษะต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนบ้านสุขสำราญ ที่ได้เสริมสร้างประสบการณ์จริงจากการทำงานทำการเกษตรนั้น ส่งผลให้นักเรียนเกิดเจตคติที่ดีต่อวิชาทางการเกษตร โดยไม่มองว่าเป็นวิชาที่เหน็ดเหนื่อยทำให้สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ครับ และอาจส่งผลไปยังอนาคตที่นักเรียนนั้นจะมีการเลือกเรียนวิชาทางการเกษตรมากขึ้น อีกทั้งโรงเรียนบ้านสุขสำราญและชาวบ้านในพื้นที่บ้านสุขสำราญ จะช่วยกันสร้างการเกษตรไทยให้มีความเข้มแข็ง เป็นอาชีพที่ยั่งยืนไม่ต้องเข้าเมืองใหญ่เพื่อไปทำงาน แต่สามารถใช้เวลาลงมือทำอาชีพทางการเกษตรบนที่ดินของตนเอง และส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะการที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการส่งเสริมให้มีโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะคะก็เพื่อที่จะให้โครงการนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกฝังและวางรากฐานการพัฒนาเยาวชนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและเป็นผู้ที่มีความสุขอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงและรู้จักการให้และแบ่งปันนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการส่งเสริมโครงการนี้นั่นก็คือจะช่วยให้ชุมชนเกิดการมีส่วนร่วมช่วยกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามรายการกันต่อกับช่วงคนไทยหัวใจอาสาค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป